ตอนนั้นเอาชนะใจตัวเองยังไงคะที่ถูกบูลลี่เยอะขนาดนั้น
ตอนเด็กๆผมจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเฮโร่เขาเป็นเด็กฟิลิปปินส์ที่โตที่นู่น
ค่ะ
แล้วก็เกิดที่นู่นเลย
ค่ะ
เขาจะคอยให้กำลังใจผมตลอด
อืม
ตอนที่ผมโดนบูลลี่อ่ะเขาก็จะแบบพาผมออกมาจากจุดนั้น
อืม
พาไปเล่นแบบ แฮนด์บอล คือแบบตีบอลเข้ากำแพงแบบเพื่อให้ผมลืมเรื่องพวกนั้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็คอยปกป้องพาแบบเดิน
อืม
กลับบ้าน
อืม
เดินแบบเล่นสเก็ตบอร์ดไปด้วยกัน
อันในทางกลับกันเขาฟิลิปปินส์เขาไม่โดนเหรอ
เขาพูดภาษาอังกฤษเป๊ะแล้วเหมือนผมแบบสื่อสารกับคนอื่นไม่ได้เลย ผมรู้แค่สองคำ yes กับ no ไปถึงครูก็ให้ขึ้นมาหน้าห้องเลย
เฮ้ย
ให้ introduce ตัวเอง ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรผมจดไป my name is yes hi no no ได้แค่นั้น
อืมค่ะ
แล้วก็มีเฮโร่เนี่ยที่คอยช่วยผมมาตลอด
ค่ะตอนที่พาเวลจะเติบโตมายังก็ตามทีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เอ่ยถึงตอนที่มันไม่ได้รับการยอมรับในวันนั้นมันเหมือนกับมันเป็นแผลที่อยู่ในใจของเรามาตลอดเวลาเหมือนกัน
ใช่
พูล่ะคะเป็น
ภูเรียนอยู่ที่ชลบุรีครับตั้งแต่เด็กเลยครับก็เกิดที่บางแสนครับตอนนี้เรียนอยู่วิศวะจุฬาครับ
ค่ะ
สาขา
อืม
เป็น Robotics and AI ครับ
เนี่ยเท่เนาะ
ว้าว
หุ่นยนต์
ออกแบบหุ่นยนต์
robotic เลยเหรอ
เป็นแบบเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์อะไรพวกนี้ครับ
ครับผม
อ๋อค่ะจริงๆแล้วความฝันของการเป็นดาราล่ะคะอยากเป็นคนในวงการบันเทิงเรามีความฝันตรงนั้นไหม
มันเริ่มมาจากตอนประมาณม.5 ครับผมก็ชอบดูซีรีส์ไปเรื่อยตอนนั้นดูเรื่อง
ค่ะ
Gifted
อ่า
เป็นแบบซีรีส์แนวแบบนักเรียนอะไรนี่แหละก็ลองคิดภาพไปเล่นๆว่าเอ้ยก็อยากลองมาเล่นดูนะว่ามันจะเป็นยังไงพูดแบบเล่นๆกันไป
ค่ะ อืม ค่ะ
กับเพื่อนกับอะไรแบบนี้เลยมีนิสัยแบบตั้งแต่เด็กแล้วครับเหมือนแบบด้วยความเป็นนักกีฬาด้วยผมเป็นนักกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กก็จะแบบชอบแบบแข่งขันอะไรพวกนี้ครับแบบชอบความท้าทายแล้วพอตอนนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองทำมันจริงๆดูก็เลยหลังจากนั้นก็
ค่ะ อืม อืม
เริ่มแบบไป cast หางาน cast เองส่งเองพิมพ์เข้าหาในกลุ่ม Facebook ส่งไปเรื่อย <laughs> โมต่างๆอะไรผมก็
ค่ะ
ทำไปหมดเลยครับ
ส่งโมเดลลิ่งเองด้วย
ใช่ครับเหมือนในกลุ่ม Facebook มันจะมีแบบ
ค่ะ
หา character นี้นะผมก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บส่งไปผม เรียนการแสดงอะไรก็ไปลองเรียนอะไร
ไปเรียนการแสดงด้วย
ใช่แล้ว
ได้บ้างไหม
จำได้ว่าไม่ได้เลย
จนกระทั่งมาผิดเบฟ
ได้มาค่าเชอันนี้แรกครับ
ค่ะหลังจากได้มาเจอกันใน12คนทำไมถึงกลายเป็นคนที่โดนดุบ่อยสุดอะคะภู
นั่นสิ <laughs> ก็
<laughs> พี่ฉอดกับพี่เอสดุไหมคะจริงๆ
ดูครับเป็นแบบ feel ห้องเย็น
อืมอืม
ที่แบบทุกคนแฟนๆรู้กันว่าพวกเราเนี่ย VIP ห้องเย็น
เฮ้ย พวกเราเลยเหรอ
<laughs> ผมก็ได้เป็นผมก่อนตอนแรกความที่ผมแบบเป็นเด็กใหม่
ใน 10
เขาเด็กสุดแหละเด็ก
ด้วยใช่แบบยังไม่รู้อะไรเท่าไหร่ตอนนั้นยังแบบพูดไม่ชัดด้วย
อ๋อ จริงๆแล้วแอบหน่อยหรือแบบแอบเสียใจไหมคะ
โอ้ก็มีแอบนอยครับก่อนจะเปิดกล้องก็จะมีแบบพี่สองคนเขาก็แบบกดดันเอาจริงก็รู้แหละว่าเขาหวังดีก็อยากให้แบบเรา ทำมันได้ดีตอนอยู่ในกองครับ ก็มีแบบดุอะไรต่างๆจนแบบ ผมก็ไปแบบไปร้องไห้กับครูเชลครูที่สอนการแสดงจะทำได้ไหมเนี่ยมันจะถึงแล้วไม่รู้ว่า ตอนออกกองจริงจะเป็นยังไงอะ